สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับต้น Racing Bike Thailand นะครับ ก็ มารีวิวรถ GPX ตัวนี้เป็น Rapper หนึ่งร้อยแปดสิบ ซี ซี ฮะ อาร์ แซด นะฮะ รถปี สองพันสิบเก้า นะฮะ หรือปี ปี อะไรวะ สองพันสิบเก้า นี่ปีอะไรวะ ลืม หกสี่ มั้ง เออ ปี หกสี่ เป็นระบบหัวฉีดแล้วนะฮะ หัวฉีด สองร้อย ซีซี นะ เอ้ย หนึ่งร้อยแปดสิบ ซีซี นะ หัวฉีดเรือนไมล์ขนาด ชัดเจนมากรุ่นนี้ฮะเรือนไมล์จะทำมาดีมากเลยฮะ โคตรชัดเลยเรือนไมล์ ขนาดกลางวันแสดๆร้อนๆยังเห็นชัดแจ๋วนะดูนะฮะ นี่ฮะกลางวันฮะพระอาทิตย์ส่องลงมานี่ยังเห็นเรือนไมล์ขนาดชัดมากเลยนะกลางคืนนี่โคตรชัดเลย คันนี้เป็นรถสปอร์ต naked นะฮะนั่งสบายนะฮะ ทรงเท่มากนะรูปทรงดูรูปลักษณ์สวยงามเท่มากเลยเป็นระบบหัวฉีดนะฮะ ราคาก็ไม่แพงฮะยางก็ยังใหม่อยู่นะฮะไม่หมื่นกว่าโลเองนะดูยางนะ นี่ฮะ ยางก็ยังใหม่มีแต่ฝุ่นเกาะ <laughs> มีแต่ขนเกาะเฉยนะ ยางยังมีดอกมีขนนะฮะดูนะสียังไม่ลอกเลยเท่าไหร่ สภาพใหม่มากตีรถสภาพใหม่มากหมื่นกว่าโลเองนะขายกันไม่แพงเลยนะ ตัวนี้เป็นร้อยแปดสิบซีซีนะครับ GPX Rapper หัวฉีด ไมล์ดิจิตอลสตาร์ทมือนะครับ เป็นรถเดิมทุกทุกจุดนะฮะไม่เคยแกะไม่เคยทำอะไรนะเดิมทุกจุดนะฮะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะฮะไฟหน้า แอล อี ดี นะฮะ แอล อี ดี หมดเลยนะฮะภาษีก็ยังไม่รู้ว่าจะขาดหรือยังนะ ไม่รู้ว่าหกห้าเนี่ย หกห้ากุมภานะฮะวันที่ยี่สิบสาม หกห้ากุมภานะฮะ ล้อสีสวยฮะล้อ สี สีแดงแดงชมพูมั้ง ล้อแม็กนะฮะสวยนะฮะสีเดิมเลยฮะ คันนี้ขายราคาเพียงฟังราคาตกใจนะฮะราคาถูกมากนะเพราะเราไม่ได้ขายแพงกำไรเกินตัวแล้วก็ไม่ได้ขายแพงเกินโอเวอร์นะฮะ ขายกันเพียง สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ กับรถ หนึ่งร้อยแปดสิบซีซี หัวฉีดนะฮะ สภาพใหม่นะฮะ สองหมื่นหกพัน ห้าร้อย บาทนะครับ แดดแรงดีจังวันนี้โอ้ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบซีซีหัวฉีด GPX Rapper อาร์ แซด หนึ่งร้อยแปดสิบซีซีนะครับ รถปี สองพันสิบเก้า หรือไม่หรือปี หกสิบสี่ นะครับรถใหม่อยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวถ่ายเครื่องให้ดูก่อนนะฮะ หลักฐานพร้อมนะฮะชุดโอนพร้อมเลย นี่ฮะเป็นระบบหัวฉีดแล้วนะครับ สวยนะฮะสวยงามเงาวิ่งเลยนะฮะเหมือนรถใหม่ ราคา สองหมื่น กลางๆนะฮะ ไม่ถึง สามหมื่น เลยกับหนึ่งร้อยห้าสิบซีเอ หนึ่งร้อยแปดสิบซีซีหัวฉีด รถคันนี้จะมีระบบเกียร์ มีทั้งหมดหกเกียร์นะฮะทำให้รอบสูงขึ้นอีกรอบดีฮะรอบดีเวลาวิ่งไกลๆแรงปลายไหลนะฮะ มีหกเกียร์ speed นะฮะ เดี๋ยวกดให้ดูนะฮะ เรือนไมล์จะเป็นแบบนี้นะฮะสว่างมากขนาดแดดแรงๆอย่างนี้สว่างจริงๆนะฮะ เกียร์กดง่ายนะครับเกียร์ ไม่ต้องถอยแล้วก็กดได้เลยนะฮะนี่ฮะ หนึ่งสองสาม สี่ เกียร์สี่นะฮะ รอบอันนี้จะรอบสูงฮะ เกียร์ห้าเกียร์หกนะ มีทั้งหมดหกเกียร์นะฮะรอบจะสูงนะฮะขับดีฮะไม่มีตื้อไม่มีสั่นนะฮะเวลาขี่ยาวๆนะฮะไม่เคยตื้อเท่าไหร่นะฮะ เกียร์นุ่มนะเกียร์นุ่มมากเลย เกียร์นุ่มมากนะครับ นี่นี่น้องๆมาตกปลาด้วยได้ปลายัง ยังไม่ได้เลยเหรอ เดี๋ยวก็ได้แล้ว <laughs> เมื่อวานได้ วันนี้ไม่ได้ โอ้เมื่อวานได้ปลาบูด้วย อ่ะรถสปอร์ตจัดกันไปเลยนะฮะถูกๆโปรพิเศษฮะ ยุคนี้ฮะยุคนี้อะไรก็แพงน้ำมันก็แพงนะฮะแต่รถไม่แพงรถถูกอยู่เลย น้ำมันก็แพงแต่ขายรถถูกมากเลยฮะสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะฮะ ระบบหัวฉีดหนึ่งร้อยแปดสิบซีซี ปีสองพันสิบ ปีอะไรวะปีห้าปีหกสี่เออสองพันสิบเก้า ใหม่ๆเลยเอาไปถูกๆไป ช่วงนี้ของแพงก็เลยขายถูกๆแล้ว เอาขายคนเอาไปขี่ใช้งานได้รถใหม่นะฮะดีกว่าซื้อมือหนึ่งฮะใหม่กิ๊บเลยนะนี่ สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทสนใจโทรมาได้ที่ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สี่ สอง แปด หนึ่ง เก้านะครับ สนใจก็โทรมาได้ที่ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สี่ สอง แปด หนึ่ง เก้า รถอยู่บางแคนะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศไทยฮะส่งราคาถูกมากนะฮะ อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู วันนี้ค้างไว้เกียร์หกนะฮะเข้าไว้เกียร์หกนะฮะเดี๋ยวกดลงกันก่อนสตาร์ทรถอย่าลืมใส่เกียร์ว่างเลยนะฮะ บางคันนี่ตัดตาติดพุ่งนะฮะถ้าเข้าเกียร์ค้างไว้นะ เกียร์เข้าง่ายมากเลยเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูอีกรอบนึง อ่ะเบิ้ลเลยคันนี้ เครื่องนุ่มเลย ระบบไฟก็เป็นแบบนี้แหละ แอล อี ดี สูงต่ำ อืม อืม กลางคืนสว่างมากนะไฟ แอล อี ดี นะกลางคืนเขาสว่างเลยนะกลางวันแดดมันร้อนนะดูแดดมันแรง ก็เลย ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่ามันย้อนแสงด้วย โอเคนะครับ ขายเพียง สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ สนใจโทรที่ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สี่ สอง แปด หนึ่ง เก้า ครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากติดตามช่อง YouTube นะฮะ ต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะครับ Facebook ต้น Racing Bike Thailand นะครับ กดเข้าไปดูรถได้นะครับ ส่วน YouTube จะมีขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวกับรีวิวรถด้วยนะฮะ ขายรถด้วยนะฮะ ส่วนช่องทางเพจก็ต้น Racing Bike Thailand ฮะ ตามติดสองล้อนะครับ แล้วก็มี ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ผมเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สี่ สอง แปด หนึ่ง เก้า นะครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ